ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ทะเลสาบซูเซนจิ บรรยากาศแบบ สวยมาก เห็นด้านหลัง ทะเลสาบ นี่ ตอนนี้อยู่ที่เมืองนิโก้ข้างหลังจะเป็นทะเลสาบทะเลสาบอันนี้ก็คือน้ำตกที่ไหลลงไปเมื่อกี้นี้ที่เราเห็นมันก็จะไหลลงไปข้างล่างนี้ตอนนี้เราอยู่บนภูเขานะครับ วิวด้านนู้นแบบ สวยเหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์แต่จริงๆแล้วเป็นญี่ปุ่น ทางด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้าศาลเจ้าเนี่ยศาลเจ้าคู่รัก นี่ครับ วิวนี้แบบมีคนมา ขี่เรือด้วย โคตรสวย โอเคแล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะลองเข้าไปใน ศาลเจ้าว่ามีอะไรบ้าง